สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 17 มีนาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มาดูอลีสซงเบ็คเกอร์นะครับออกมาติงเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าให้ปรับทัศนะโดยด่วนนะครับเมาท์คุ้มค่ากับจู๊ดนะครับเรื่องนี้พอจอยเขียนให้ฟังเอริเก้นะครับหลุดหงส์ได้กราเฟนแบร์กติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับส่วนใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืมยาธาตุตาจอมทองนะครับมีชนิดน้ำชนิดเม็ดสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดแล้วก็แบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะการปวกกันน้ำกันแบคทีเรีย 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงรับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันที่งานที่ไบเทคบางนานะครับบ้านสวนแฟร์ซีเล็กนะครับขออภัย18ถึง26 มีนาคมนะฮะ ไบเทคบางนาย้ำอีกทีนึงใครที่บอกว่ามาจากโคตรแอ็คเนี่ยไปที่บูธได้เลยนะฮะได้ส่วนลดแล้วก็ได้ของแถมฟรีกลับบ้านให้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ อ่ะ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับ ก็เริ่มต้นที่สเตฟานไบเซติชนะครับ อันนี้ มาตั้งแต่ช่วง เย็นๆค่ำๆบ้านเราแล้วนะครับ เจ้าตัวเป็นคนยืนยันเองครับผ่าน IG ของเขาผ่านช่องทางโซเชียลของเขาว่าโอ้โห อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยพอหลังจากไปตรวจเพิ่มเติมแล้วเนี่ย ที่ตอนแรกทราบเบื้องต้นที่คล็อปบอกนะว่าเป็น ที่เหมือนโคนขาหนีบด้านในต้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะฮะ adductor เนี่ย ล่าสุดเหมือนกับเขาคงทราบแล้วว่า จะต้องพักจนจบซีซั่นนี้ นะก็คือไบเซติช มีนาเมษาพฤษภาจนจบซีซั่นนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับเจ้าตัวรู้ตัวแล้วแล้วเขาบอกว่ารู้สึกเศร้ามากเสียใจมากที่ต้องบอกลาซีซั่นอัน Amazing ของเขาคือ มันเป็นซีซั่นที่ดีของเขาไงเขาแจ้งเกิดขึ้นมาแต่เขาบอกนั่นแหละมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็มันจะเป็นทางเดียวที่ทำให้ตัวเขาจะกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจขอบคุณแฟนบอลที่แบบส่งข้อความมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะฮะแล้วเขาก็จะพยายามนะหลังจากนี้ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม นะฮะนั่นคือสเตฟานไบเซติชนะฮะ ต่อที่ข่าวที่2นะครับอาริซงเบเกอร์ ก็เหมือนมีออกมาวิจารณ์เพื่อนร่วมทีมเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องทัศนคตินะ หลังจากจบเกมนัดล่าสุดที่แพ้ เรอัลมาดริดแล้วก็สกอร์รวมตกรอบ 2-6 เนี่ยนะฮะ โดยอาริซงให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อในบราซิลนะฮะที่มาจ่อไมค์สัมภาษณ์ TNT Sport บราซิลนะอาริซงบอกว่ามันมี moment หลายๆ moment ในซีซั่นนี้ นะที่มันเป็น เหตุผล นะและวันนี้หนึ่งในเรื่อง ที่เราต้องรอดูเลยแบบที่เป็นจุดสำคัญเลยคือ attitude on the field today เนี่ย คือทัศนคติในสนามครับ ซึ่งมันอาจจะมาจากเพราะว่าเกมนัดแรกเราโดนมาเยอะทำให้ attitude ในสนามวันนี้หลายๆคนอาจจะดูแบบ drop แอบถอดใจกันนิดๆอะไรแบบเนี้ย เพราะว่านัดแรกโดนมา2-5 ไงซึ่ง ในฐานะที่ผมใส่เสื้อตัวนี้เสื้อสีเสื้อของลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่นเจอกับเรอัลมาดริดในซานติอาโกเบร์นาเบลอย่างน้อย ตัวผมทำอย่างสุดความสามารถแล้ว give my best แล้วนะฮะ แล้วก็ ผมเชื่อว่าผมทำดีที่สุดแล้วผมสามารถเดินออกจากสนามจบนัดนี้โดยที่แบบ เชิดหน้าได้ไม่ต้องก้มหน้านะฮะแต่ว่า อันนั้นมันโดยส่วนตัวของผมแต่ถ้าในฐานะทีมเรายังมีอะไรมากมายที่ต้องปรับปรุงกันมากๆเราขาดในเรื่องของทัศนคติและมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะนั่นคือสิ่งที่อลิสซงเบเกอร์บอกนะฮะ ยังต้อง ก็จริงนะผมว่ามันก็จริงผมว่าเราก็เล่นแบบถอดๆนะครับเหมือนถอดใจเหมือนกันนิดๆนะพอยิ่งเล่นไปยิ่งยิงไม่ได้ก็แบบค่อยๆถอดใจกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะแต่ทีนี้ก็ต้องปรับปรุงกันคืออลิสซงคงไม่ได้ถึงขั้นว่าออกมาด่าเพื่อนขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็พูดว่าเราทุกคนแหละต้องปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ส่วนอาโนฮะ เอาข่าวนี้กันก่อนแล้วกันว่าตัวอาโนเนี่ยไม่ติดทีมชาติครับส่วนเฮนโดติดทีมชาติอังกฤษนะในเล่นเกมอุ่นเครื่องนะ ก็มีเฮนโดติดคนเดียวครับ เทรนต์ไม่ติดเกี่ยวกับเรื่องเทรนต์เนี่ยเมื่อวานนี้คาราเกอร์ก็วิจารณ์เอาไว้น่าสนใจเลยทีเดียวนะผมว่า นะทัศนคติจาก เจมี่คาราเกอร์บอกว่า ตอนที่ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนยุคทองนะ ก่อนหน้านี้ ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับเพราะว่าแบบคุมเกมได้และเล่นเกมรุกมากกว่ารับ เราทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเทรนต์อาร์โนตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมรับ ดีขนาดนั้นแล้วก็คงจะไม่ใช่ว่าจะดีพอ ด้วย ในอนาคตก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่านี้ได้เยอะก็มันก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้พอมาซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ลิเวอร์พูล ฟอร์มแย่กัน นะครับไม่ใช่หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปแล้วนะตอนนี้ไม่ได้เหมือนกับ 3-4 ปีก่อนหน้านี้นะฮะ มันก็เลยเห็นภาพชัดว่าโอ้โห พอในส่วนอื่นๆของสนามไม่ดีเทรนต์เองก็เกมรับไม่ดีอยู่แล้วมันก็เลยรั่วกันไปใหญ่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเป้าหมายคือการไล่ล่าพื้นที่ top four ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีหน้า คาราเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลควรจะต้องเน้นเกมรับให้มากกว่าเกมรุกแล้วคือแบบ เพิ่มเกมรับให้มากขึ้น ลดเกมรุกลงมานิดนึง ต้องมาปกคลุม ในส่วนของ ที่เทรนต์เนี่ยมีเกมรับที่แย่ไงต้องมาช่วยกันตรงนี้ แล้วก็ตรงท่อนนี้สำคัญมากครับที่คาราเกอร์บอกฮะคาราเกอร์บอกว่า ถ้า ลิเวอร์พูล นะอยากจะผ่าน ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีหน้าแล้วก็ผ่านไปเล่นในทุกๆปีแบบถ้าเป็นทีมแค่ลุ้น top four นะแบบ เทรนต์อาจจะไม่ใช่ดีพอสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาเพราะเกมรับไม่ดีจริงๆตีความไม่ออกนะฮะแต่ถ้าลิเวอร์พูลเมื่อไรก็ตาม กลับไปเล่นโดยการที่แบบเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ได้เทนเล่นได้คือเกมรับไม่ต้องดีมากเพราะว่าต้องเล่นพอทีมนี้ต้องเน้นเกมรุกและเทนเล่นเกมรุกได้ แต่ถ้าแบบยังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในยุโรป ต้องมีเกมต้องหาคนที่เล่นเกมรับได้ดีกว่านี้มาช่วยด้วยซึ่งคาราเกอร์บอกว่า จำเป็นเลยต้องหาคนที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหรือเข้ามาแข่งกับเทนน่ะ ถ้าให้เทนเล่นคนเดียวมันไม่ได้ นะฮะนี่คือสิ่งที่คาราเกอร์บอกนะฮะก็น่าสนใจเลยทีเดียวส่วนนิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงของ go.com นะครับก็เขียนเอาไว้ว่าสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลทุกคนเชื่อว่าคาวินแรมซี่ดีพอที่จะช่วยแบ่งเบาภาระอาโนได้ เพียงแต่ว่าการบ้านคือทำยังไงให้ซีซั่นหน้าอันนี้เราต้องมองถึงซีซั่นหน้าแล้วว่าคาวินแรมซี่ จะฟิตจะไม่เจ็บ การบ้านมีอยู่แค่นั้น นะแต่ทีมงานเชื่อว่าไอ้หนูคนนี้ฝีมือดีพอแน่นอน ที่จะช่วยเทนได้ นะครับ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของโชเซ่ เอริเก้นะฮะ เจ้าตัวเนี่ย ก็เป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเนาะแล้วก็มีจัดรายการเดี๋ยวนี้เขาจะแบบออกแนวมีสื่อส่วนตัวนิดนึงแล้วก็มี YouTube ช่องของตัวเองจัดร่วมกับพิธีกรคนหนึ่งเจ้าตัวก็ ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็มีเหมือนแฟนบอลถามนั่นแหละนะครับว่า เฮ้ย กราเวนแบชกับลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างนะเอนริเก้แกก็บอกนะครับว่า this player is our amigo กราเวนแบชเขาก็บอกว่าเฮ้ย เพื่อนๆกราเวนแบชเนี่ยเป็นของเราแล้วคือบอกแบบนี้เลยนะกราเวนแบชเป็นของเราแล้ว นะแล้วก็ไอ้หนุ่มคนเนี้ย มีเอเย่นคนเดียวกับผมนะ same agent as me นะก็คือทีมไลโอล่าแก๊งเอเย่นทีมของไลโอล่านะฮะ ไม่ต้องกลัว เนี่ยเราเพิ่งมีการประชุมกันเมื่อไม่นานมานี้ที่ลอนดอนนะครับแล้วก็ เขาจะเป็นผู้เล่นของเราแน่ๆคือโอ้โหเอริเก้ทำไมออกตัวแรงขนาดนั้นแต่ว่าเอริเก้เขาพูดเองไงว่าเขามีเอเย่นเป็นทีมเดียวกับไลโอล่าก็คือ กาเวนแบชกองกลางบาเยิร์นเนี่ยก็มีเอเย่นเป็นทีมไลโอล่า นะครับตอนนี้เป็นผู้หญิงผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ ที่มาทำหน้าที่แทนเพราะไลโอล่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ทีนี้คนที่จัด รายการร่วมกันนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ย be careful ระวังระวังเราไลฟ์สดอยู่นะพูดอะไรไปอ่ะเราไลฟ์สดอยู่นะไอ เอริเก้แล้วเอริเก้ก็เงียบแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าต่อให้เอริเก้พูดแบบนี้ ไม่ว่าข่าวอะไรก็ตามผมว่าทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกราเวนแบชก็เป็นข่าวกับเราจริงๆแล้วก็เคยมีสายข่าวในเยอรมันก็บอกว่าลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์ของกราเวนแบชจริงๆนะฮะ โอ้แต่เอริเก้ออกตัวแรงจัดๆนะ มากันที่คนนี้ครับ เวก้านะครับเวก้า นะ เขาเป็นกองกลางของเซลตาบีโก้ นะฮะ เดี๋ยวขออภัยนะผมขออ่านชื่อเขาใหม่ทิ้งกราบี้เบจ้าเขาน่าจะอ่านแบบนี้มากกว่านะเป็นกองกลางเซลตาบิโก้วัย20 ปีมีค่าฉีกสัญญา40ล้านยูโรหรือว่าประมาณ30กว่าล้านปอนด์เนี่ยค่าฉีกสัญญานะ แหล่งข่าวจาก ESPN นะครับ พวกสายข่าวในสเปนเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ให้ความสนใจตัวของ เบก้าจริงๆนะฮะ ให้ความสนใจอยู่แล้วก็แมนยูก็สนใจด้วยเช่นกันคือแมนยูลิเวอร์พูลสนใจเจ้าหนูคนนี้ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเราสนใจเขาจริงไหมแต่ว่าผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าเชื่อเถอะว่ามันมีผู้เล่นอีกหลายคนที่ลิเวอร์พูลสนใจแล้วแบบเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเพิ่งเคยได้ยินเคสนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น อย่าไปตัดชื่อใครแต่ว่าให้ฟังชื่อแล้วจำไว้ก่อน เฟอร์กิลฟันไดครับออกมาพูดกับสื่อเลยฮะนะหลังจบเกมเมื่อวานนี้ที่แพ้มาดริด ฟันไดบอกว่า เราจำเป็นต้องเสริมทัพ นะ ฟันไดบอกว่า แน่นอนหลายคนจะย้ายออกจากสโมสรจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเป็นการประกาศเลยว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในซัมเมอร์ถ้าเราอยากกลับไปอยู่ในจุดที่เราอยู่เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อ 4-5 ปีก่อนหน้านี้แบบเนี่ยเราต้องเสริมคุณภาพ ผู้เล่นคุณภาพเข้ามาเสริมทีม เขาบอกแบบนั้นเลยนะเราต้องการคุณภาพ อ่ะ นะ คือต้องการคุณภาพและเราจะเสียผู้เล่นไปหลายคนทุกคนรู้ดีเราต้องหาผู้เล่นที่เก่งที่ใช่แต่ซึ่งจริงๆมันยากเหมือนกันนะกับการหาผู้เล่นที่เก่งที่ใช่ แต่เชื่อว่าสโมสรจะทำงานของตัวเองได้ดีแน่นอน ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีหน้า นะเราอยากจะกลับไปเล่นและการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกจะช่วยดึงดูดแข้งระดับโลกให้มาร่วมทีมได้แม้มันจะไม่ใช่เคสที่เสมอไปว่าจะต้องจบแชมเปี้ยนลีกและจะได้ไปเล่นแล้ว จะต้องได้โควต้าแล้วจะมีผู้เล่นชั้นนำมาร่วมทีมตลอดคือไม่เกี่ยว แต่มันช่วยได้ ฟันไดบอกเราอยากไปเล่นแชมเปี้ยนลีกกันมากๆตอนนี้เราต้องการแรงหนุนหลังจากแฟนบอล พวกเขาเนี่ยเคยร่วมสุขกับเรามาก่อนแล้วก็หนุนหลังมาตอนนี้เราเจอกับปัญหาพวกเขาต้องหนุนหลังเรามากกว่าเดิมเราจะต่อสู้ต่อไปแล้วมารอดูว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไง คืออันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของฟันไดใช่ไหมฮะแต่ว่าในลิงก์ที่ผมเนี่ยเปิดเนี่ยเป็น The Times พอจอยเขียนซึ่งพอจอยเขียนเสริมครับในท่อนที่ฟันไดบอกว่าการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะ มันช่วยได้ในการดึงดูดแข้งระดับโลกแต่ฟันไดก็พูดไงว่าแต่ก็ไม่เสมอไปแต่มันช่วยได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะแมนยูไนเต็ดก็ดึงคาเซมิโร่ได้โดยที่ไม่ต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหม อาร์เซนอลก็ดึงกาเบรียลเชซุสดึงโอเซนอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกแข้งระดับท็อปมาได้เหมือนกันโดยที่ ไม่จำเป็นต้อง ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ได้เพียงแค่ว่าต้องเสริมทัพให้ฉลาดนี่คือสิ่งที่พอจอยเขียน นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมมีอันที่เป็นพอจอยแยกออกมาอีกอันนึงเป็นบทความ ที่น่าสนใจ ผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าก่อนอื่นผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะ คือหัวข้อของพอจอย จู๊ดเบลลิงแฮม หรือ เมสันเมาท์แล้วก็เบลลิงแฮมด้วยเลย หรือจะเป็นคนอื่นๆลิเวอร์พูลจะ มีการ เขาเรียกว่า reboot หรือว่าแบบสร้างทีมใหม่อย่างไร อันนี้คือการวิเคราะห์ ผมย้ำนะว่านี่เป็นกึ่งบทความมากกว่าข่าว ถ้าเป็นข่าวเนี่ยมันจะต้องเอาข้อมูลใส่ไปแบบ เยอะๆ แบบข้อมูลที่เป็นแบบข้อมูลข้อเท็จจริงอะ เยอะๆ แต่ถ้าเป็นบทความนั่นแปลว่ามันจะมีข้อเท็จจริงด้วยผสมกับความคิดของผู้เขียนด้วย ซึ่งพอจอยเป็นนักข่าว tier หนึ่งของหงส์แดงก็น่าสนใจ นะฮะ อ่ะแน่นอนเขาก็เหมือนมีตั้งคำถามในท่อนหนึ่งเลยว่าเราจะซื้อจู๊ดคนเดียว หรือจะซื้อทั้งจู๊ดทั้งเมาท์หรือจะซื้อแบบคนอื่นอาจจะเป็นคนอื่นเลยก็ได้มอยเซสไคเซโดมาเทอุสนูเนสชูอัลพารินยาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นิโกโรบาเลล่ากาบี้หรือคนอื่นๆนะเพราะเรามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆคนมาก นี่คือชื่อที่พอจอยเกริ่นนำมาก่อน แต่แน่นอนพอจอยก็เข้าสู่ข้อมูลแล้วครับ นะมาเข้าสู่ข้อมูลแล้ว ข้อมูลแล้วก็ความเห็นจากเขานะ เขาบอกว่าอย่างแรกเลย คนที่ยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเป็น Apple สำหรับเจอร์เกนคล็อปเลยเนี่ย ก็คือจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับคล็อปเชื่อลึกๆว่าจะได้ร่วมงานกับเบลลิงแฮมวัย 19 ปีคนนี้ในซีซั่นหน้าคล็อปเชื่อแบบนั้น และเชื่อว่าเบลลิงแฮมจะเข้ามาลดช่องว่างได้เยอะ ลดช่องว่างในเรื่องของคุณภาพได้เยอะเลยคล็อปและทีมงานให้คำนิยามจู๊ดเบลลิงแฮมว่าจะเป็นบุคคลที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงยุคใหม่ให้กับลิเวอร์พูลคล็อปอยากจะแชร์วิสัยทัศน์ร่วมกับเขาด้วย แต่ทว่าอย่างที่เราทราบกัน ปัญหาคือเรื่องของค่าตัวที่ก็ค่อนข้างแพงมากๆ หลายคนสงสัยกันว่า คือเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะได้จู๊ดด้วยนะเขาบอก แต่แค่ว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ถ้าได้มากับนักเตะราคาหลักร้อยกว่าล้านเนี่ย100 ล้านบวกเนี่ย คือแล้วลิเวอร์พูลจะมีเงินไปซื้อคนอื่นเพิ่มเติมยังไงบ้าง คือเพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าลิเวอร์พูลต้องการมากกว่าหนึ่งอ่ะ คือจู๊ดเก่งมากก็จริงแต่คนเดียวไม่พอ นะ ยกตัวอย่าง ตอนเราซื้อฟานไดมาคนเดียวมันก็ยังไม่พอ ต้องไปซื้ออลิซงเบเกอร์มาด้วย ถึงจะพอ นึกภาพออกปะถึงจะทำให้เรากลับมาเป็นทีมที่แกร่งแบบจุดคนเดียวไม่พอไง ซึ่งเช่นกันจู๊ดคนเดียวเก่งไหมเก่งแต่ไม่พอต้องซื้ออย่างต่ำ2สำหรับกลางนะสำหรับกลาง ซึ่งอีกหนึ่งหลักฐานเขาบอกว่า ตอนปีที่แล้วซัมเมอร์ที่แล้วเราอยากได้ชูอาเมนี่ซึ่งมันเป็นกองกลางตัวรับไง แล้วเราโดนเรอัลมาดริดปาดไปอันเนี้ย พอจอยบอกว่าเราต้องการมากกว่าแค่มิดฟิลด์ในเชิงรุกแบบที่เป็นอย่างเบลลิงแฮมไงเราต้องการตัวที่เป็นตัวรับด้วย ดังนั้นมันต้องการมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว ทีนี้พอจอยพูดถึงท่อนถัดไปที่น่าสนใจเหมือนกันครับ พอจอยบอกว่าเคสที่2ที่น่าสนใจเมาส์นะฮะตอนนี้ สัญญามาถึงทางตัน นะนั่นหมายความว่าเชลซีพร้อมปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้ นะถ้าเกิดต่อสัญญากันไม่ได้มันถึงทางตันแล้วและสัญญานักเตะจะเหลือปีเดียวไงไม่อย่างนั้นถ้าไม่ปล่อยจะเสียฟรีค่าตัวของเขาน่าจะถูกกว่าเบลลิงแฮม1เท่าตัวเลยครึ่งหนึ่งเลยอยู่ที่ประมาณ 40-60 ล้านปอนด์นะครับแต่ทว่าเรื่องสัญญาส่วนตัวก็เป็นอุปสรรคที่ต้องรอดูเหมือนกันเพราะว่าเชื่อว่านักเตะน่าจะเรียกค่าเหนื่อยแพงกว่าจู๊ดเบลลิงแฮม ค่าตัวถูกกว่าแต่ค่าเหนื่อยแพงกว่า ด้วยวัย 24 ปีนะเขาก็ไม่ใช่แบบเด็กๆแล้วไง ทีเนี้ยท่อนสำคัญครับ คือผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าพวกที่ทำเว็บไซต์เนี่ยอย่างพอจอยเขียนเนี่ยเขาก็เขียนมาเป็นยาวๆใช่ไหม แต่ตรงใต้รูปเนี่ยมันมีเขียนว่า เห็นไหมเห็นใต้รูปไหมสีฟ้าเล็กๆเนี่ย Liverpool may be better served going in for the like of Mount คือเหมือนกับว่า Liverpool ถ้าไปซื้อเมาท์ น่าจะดีกว่าในเรื่องของงบประมาณคือซื้อเมาท์แล้วเนี่ยมันราคาไม่แพงมากแล้วยังไปซื้อคนอื่นต่อได้ด้วยอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยอย่างในพวก Twitter เจ้าอื่นที่เขารายงานข่าวลิเวอร์พูลเขาก็เหมือนจับใจความจับประเด็นว่าเมาท์น่าสนใจเหมือนพอจอยจะชี้นำว่าเมาท์น่าสนใจกว่าตรงที่1ราคามันถูกกว่าและมันจะได้เผื่อมี เราไม่รู้งบประมาณลิเวอร์พูลไงเผื่อมีเงินเหลือไปซื้อคนอื่นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้ด้วย แต่ มันก็เป็นแค่ความเห็นของทางพอจอยนะแต่แน่นอนว่าพอจอยก็ confirm แหละว่าเมาท์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจแน่นอนและพอจอยยังบอกด้วยนะครับว่า นะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังสำรวจรายชื่ออื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่เมาท์กับอันนี้ สำรวจรายชื่อคนอื่นๆด้วยเพื่อให้มั่นใจว่า สุดท้ายซื้อใครไม่รู้ล่ะแต่จะลงทุนให้คุ้มค่าที่สุดนะผมขอหยุดตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆ ผมขอแสดงความเห็นนิดนึงสั้นๆคือผมไม่ได้ซีเรียสนะว่า คือผมอยากให้ทีมได้เบลลิงแฮม แต่ถ้าไม่ได้และต้องไปเอาคนอื่นผมก็ไม่ซีเรียส แต่ผมก็แค่จะรู้สึก ว่าทีมงานพลาดเล็กๆซึ่งพอจอยก็เขียนด้วยนะว่าพลาดไป ชะล่าใจ ไปรอเบลลิงแฮมไม่ได้ชูอาเมนี่แล้วก็ไปรอเบลลิงแฮมไม่ยอมซื้อใครมาก่อนหน้านี้ทำให้ซีซั่นนี้มันเป็นแบบนี้ นึกภาพออกปะ ไปรออ่ะไปสุดท้ายคุณรอแล้วคุณไม่ได้อ่ะผมอาจจะแอบโมโหตรงนั้นมากกว่ารอแล้วไม่ได้ แต่ถ้าแบบว่าไม่ได้รอแต่แรกแล้วไปซื้อคนอื่นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเช่นถ้าไม่ได้จู๊ดแล้วได้เมาส์ผมก็โอเค นึกภาพออกไหมนี่ที่ผมขอแสดงความเห็นนิดนึงนะฮะ ทีนี้เรื่องเงินทุนเขาก็บอกเลยว่า ต้องหาโดยการที่นั่นแหละ ส่วนหนึ่งเราขายนักเตะไม่ได้ซัมเมอร์นี้เราคงขายไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่เหมือนขายคูตินโญ่142 ล้านอ่ะเราคงขายได้บ้างแต่คงไม่ได้เยอะขนาดนั้นซึ่งมัน FSG ก็กำลังหาผู้ร่วมมาซื้อหุ้นผู้ร่วมลงทุนอยู่ นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็ท่อนสุดท้ายที่เขาเขียนก็น่าสนใจนะพอจอยบอกว่าซีซั่นหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนึ่งสิ่งที่การันตีได้เราไม่สามารถอ้างได้แล้วว่าการสะสมอ่อนล้าคือซีซั่นนี้มันอาจจะอ้างได้ว่าสะสมอ่อนล้าเพราะปีก่อนอันนี้มันลุ้น4แชมป์แต่ปีถัดไปปีหน้าเนี่ย เรามาอ้างว่าปีนี้เล่นหนักไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปีนี้ตกรอบแรกตกรอบแรกๆเกือบตกรอบกันหมดอะบอลทงบอลถ้วยไม่ได้เล่นเยอะแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันในซีซั่นหน้านะครับ โอเค ทีนี้ อันนี้เป็นสีสันน้ำจิ้มที่เพิ่มเติมแล้วกันพอจอยเนี่ยเชื่อถือได้ 100% เลยแต่อินดี้ไคล่านิวเนี่ย ใช้วิจารณญาณหน่อยนะ เขาบอกว่า แหล่งข่าวที่เขาได้มานะอันนี้ผมย้ำสูงๆเลยใช้วิจารณญาณ เบื้องต้นลิเวอร์พูลมีการคุยกับมาเทอุสนูเนสไปบ้างแล้วด้วยนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลคุยแล้วว่าเงินต้นจะขอจ่ายสัก15ล้าน ทำไมมันถูกอย่างวะ ทำไมจ่ายเงินต้นเขาถูกยังอ่ะ แล้ววูฟแฮมตันมันจะยอมไหมเนี่ย คือเข้าใจว่ามันจ่ายเงินต้นแล้วเดี๋ยวก็มีเป็นงวดงวดจ่ายต่อได้มันก็เข้าใจ แต่เขาจะยอมให้ผ่อนไหมแต่ก็ยอมนี่หว่าวูฟแฮมตันเคยยอมให้เราผ่อนโชต้ามาแล้วไม่แน่ การคุยกับวูฟอาจจะง่ายวูฟอาจจะยอมให้ผ่อนได้นะเมสันเมาท์ <coughs> อยากย้ายมาลิเวอร์พูลอันนี้ข่าวที่2เขาอัปเดต4ข่าวนะอย่างที่3เบลลิงแฮม นะลิเวอร์พูลได้มีการบอกกับเบลลิงแฮมว่าเบลลิงแฮม ไม่ต้องกลัวเลย ถ้าคุณมาลิเวอร์พูล เราจะซื้อมิดฟิลด์อีก2คนมาเล่นร่วมกับคุณด้วยไม่ใช่ว่าเราซื้อคุณคนเดียวแล้วเราไม่ซื้อใครแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อคนมาเล่นกับคุณด้วยจู๊ดนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ไปรับปากกับจู๊ดเอาไว้ อันนี้คืออินดี้คารานิวบอกนะแล้วก็อันสุดท้ายเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนใกล้ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ เพิ่งต่อไปเมื่อปี2ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยจะต่ออีกแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ นะครับ ทิ้งท้ายเจสันเบิร์ดนะครับหัวหน้านักข่าวของเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษก็มีความน่าเชื่อถือสูงเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมร่วมล่าเบลลิงแฮม แล้วเขาก็บอกนะครับว่าค่าตัวของเบลลิงแฮมขั้นต้น ขั้นต่ำเลย อยู่ที่110ล้านปอนด์ คำว่าขั้นต่ำคือมันสามารถมากกว่านั้นได้แต่ต่ำสุดเลยคือ110ล้านแล้วแมนยูไนเต็ดสนใจ ส่วนลิเวอร์พูลก็สนใจลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งฮะเขาก็บอกว่าเป็นทีมเต็งเลยแต่ว่ายังไม่ได้การตัดสินหรอกเพราะนักเตะยังไม่ได้ตัดสินว่าจะไปไหน อันนี้คือที่เจสันเบิร์ดบอกนะฮะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ